ท่านนายกนะคะก็ได้ไปปฏิบัติปฏิบัติภารกิจที่กรุงลอนดอนนะคะ มีการพบปะหารือกับผู้บริหารห้างค้าปลีกรายใหญ่ของสหราชอาณาจักรค่ะ ที่เป็นห้างค้าปลีกในการนำเข้าสินค้าจากเอเชียนะคะ เมื่อวานนี้ท่านนายกไปที่ห้างค้าปลีกวิงยิป
ครับ
ผู้นำเข้าและจำหน่ายสินค้าในหมวดอาหารรายใหญ่ของเอเชียค่ะ ก็มีการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยนะคะ ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเลยด้วย แล้วก็มีสินค้านำเข้ามากกว่า หนึ่งพัน รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารกระป๋อง เครื่องปรุงรส อาหารแช่แข็ง เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยว ข้าวหอมมะลิ แล้วก็ยังมีส่วนของผักแล้วก็ผลไม้ด้วย
ครับ
ซึ่งท่านนายกนะคะ ก็บอกว่าเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยคือการผลักดันนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการผลิตวัตถุดิบอาหาร การทำเกษตรกรรม ระบบขนส่งอาหาร กระบวนการปรุงอาหาร หรือว่าการพัฒนาสูตร มีการสร้างเชฟฝีมือดีประจำร้านอาหารไทยทั่วโลก และที่สำคัญนะคะ
ครับ
คือการทำให้วัตถุดิบจากประเทศไทยเนี่ยถูกวางจำหน่ายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วทุกมุมโลกให้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับการหารือกับผู้บริหารห้างค้าปลีกแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะในการขยายโอกาสให้กับสินค้าไทย ทั้งการเพิ่มการนำเข้าสินค้าและก็ส่งเสริมการขาย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ผลไม้อบแห้งที่ชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากนะคะ แต่ว่า
ครับ
ยังขาดการนำเข้าจากประเทศไทยค่ะ
อืม
ดังนั้นนะคะ ทางภาครัฐเนี่ยก็จะส่งเสริมการนำเข้าผลไม้ที่ล้นตลาด อ่า ขอโทษค่ะ จะส่งเสริมการนำผลไม้ที่ล้นตลาดเนี่ยมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า แล้วก็ส่งออกมายังต่างประเทศให้ได้
ครับ
จึงขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ช่วยกันหาแนวทางทั้งในเรื่องของคุณภาพ การเก็บรักษาให้มีระยะเวลาที่นานขึ้น เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยได้ทั้งปีค่ะ
ครับ